ทุกคนรอแป๊บนึงนะ ระหว่างนี้จะไปทำอะไรก่อนก็ได้ คุณผู้ชมไม่เห็นอะไรนะ ไม่เห็นอะไรนะ ผมเล่น Toilet Tower ดิ เล่น Toilet City นะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เล่นนะ Roblox อะ ช่วงนี้ก็ ปิดเทอมแต่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิป <sighs> โอเคมาแล้วมาแล้วไปลุยบ้านเพื่อนกัน ไปลุมกระทืบไปเลยโยมีกระทืบไปอีกที่นี่นี่ ไปลุมกระทืบกัน เมื่อกี้กูเห็นชื่อ กูชื่อเลยนะ วาว Cameraman Cat เป็นแมว What the What is that เฮ้ย ร้านนี้ก็ใช้จนเบื่อแล้วเนี่ย นี่นาย มีอะไร มีอะไร มี อะไร ฮะ ฉันไม่ใช่ Skibidi Toilet ที่จะ ฆ่าพวก หัวกล้อง ฉันต้องไป ทำธุระ เราขอ นาฬิกาของ อีก คนได้ไหม ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษนะ แต่ไม่เชี่ยวชาญภาษาไทยเชี่ยวชาญแต่ภาษาอังกฤษอะ นาฬิกาเลย อันนี้นะ อันนี้ใช่ไหม ขอบคุณ ผมรู้ไม่รู้ที่ครับที่รับที่หนึ่งมานะ เป็นหนึ่งเปลี่ยนร่างก่อนเปลี่ยนร่างก่อน ฉันเอาร่างหนึ่งร่างสองร่างสามดีเอาร่างสอง เอาอันนี้ด้วยกัน ใครมาขับรถทางนั้นน่ะ โอเคข้างหน้าละ วิ่งก็วิ่งก็แฮมทาโร่ นี่เข้าไปในตู้ที่มันเปิดอยู่ตรงนี้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้กดเข้าไปเรียบร้อยจะฐานลับละ เกียบเดิน ว่าไปนี่ละ ตรงนี้น่าสนใจดีนี่ตรงเนี้ย โอเคสองคนนี้โอเคดี ไปด้วย อยู่ใกล้ๆก่อน ตายดีกว่า หลังพี่ เอาดูได้ ห่วย แสบกระเพาะว่ะ ดูเบซ่า วีดูเบซ่ากาตาติโนดู เด เดี๋ยวคิดว่าตอนนี้นะดูดิ เฮ้ย ที่ของมันจะน่าเบื่อนะขอโทษที มีน่ารักโอ้ย โอ้ย เป็นยาอ่อนชิปเป้ง
โทรศัพท์มา ได้เวลาป้าแล้ว